สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตการให้น้ำของสวนผมกันนะครับ ตามที่สัญญาไว้วันนี้ได้โอกาสให้น้ำนะครับ ก็ถือเป็นการลองระบบครั้งแรกด้วยนะฮะ นี่ครับมาดู ตรงหน้าสวนผมก็จะมีเหมือง เหมืองสาขาครับ และเหมืองตรงนี้นะครับ ผมก็จะปล่อยน้ำเข้าสวนตรงนี้ นี่ครับ เข้าไปยาวเลย ยาวไปตามแนวนู้นนะครับ อันนี้คือน้ำแปลงบน ซึ่งผมปล่อยให้ท่วมไปแล้วนะครับ ผมก็จะปล่อยน้ำให้ขังอยู่ในนี้ประมาณครึ่งวัน นี่ครับตรงมุมสวน น้ำจากลำเหมือง ก็จะเข้ามาตามท่อที่เราทำไว้ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้ว ผมก็ทำทาง คล้ายเป็นคลองไส้ไก่อย่างนี้นะครับ แยกซ้ายแยกขวาให้ทั่วสวน อันนี้คือตรงไปลงแปลงล่างครับ ตรงนี้คือแยกมาทางซ้าย จากนั้น ก็แยกเป็นซอยเข้าไป ตามแนวของต้นไม้เนี่ยครับ เพื่อที่ดินต้นไม้ของเราจะได้ชุ่มชื้น ส่วนในจุดที่เราไม่ต้องการให้น้ำท่วม แต่ว่ายังต้องการความชุ่มชื้นอยู่ ผมก็จะยกแปลงให้สูงขึ้นมาหน่อยนึง ให้น้ำซึมเข้าไปในแปลง แต่ว่าจะไม่ท่วมนะครับ อันนี้ก็คือดีไซน์ไว้สำหรับปลูก พืชล้มลุก นี่ก็คือแปลงของ เคปกูสเบอรี่ครับ นี่ครับ ติดผลแล้ว เคปกูสเบอรี่ พอดีแปลงมันโล่งไป ผมก็เลยเอาถั่วเขียวมาลงเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้ว เพื่อที่เขาจะได้บำรุงดินด้วยครับ เพื่อตระกูลถั่ว ส่วนอีกแปลงหนึ่งถัดมา อันนี้จะเป็น ข้าวฟ่างหางจิ้งจอก ทดลองปลูกไว้เลี้ยงนกคอกคาเทล แปลงฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ได้ทำเป็นคลองเล็กๆแบบนี้ พอครึ่งวันผ่านไปก็ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราขังน้ำไว้บนแปลงบนให้ชุ่มชื้นแล้ว ผมก็จะปล่อยระบายน้ำออกไป ฝั่งซ้ายก็จะมีช่องระบายน้ำ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ ก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่ ปล่อยให้ลงไปที่แปลงล่างนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะระบายไปท่วมที่แปลง แปลงล่างนี้ก็เป็นแปลงของที่ปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ เป็นกล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยน้ำว้า ตอนนี้ก็มีเอากล้วยด่างมาแซมบ้างแล้ว นี่ครับท่วมกันอย่างนี้เลย นี่ครับกล้วยด่างที่เพิ่งปลูกไป อันนี้คือแปลงแปลงล่างฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือทางเดินที่ผมทำไว้ว่าจะเดินตรงแปลงล่างไม่รอดครับ แสดงว่าต้องยกขึ้นสูงกว่านี้อีก เฉอะแฉะไปหมดครับ เดินไม่ได้ แปลงมันที่ทำไว้ก็จะมีน้ำขึ้นมาชุ่มฉ่ำเรื่อยๆ อันนี้เรามาดูทางขวามือของห้างนะครับ นี่แปลงนี้ผมก็จะปล่อยน้ำลงตรงนี้นะครับ นี่ครับน้ำปล่อยให้ลงไปแบบนี้ น้ำเขาก็จะเออเออเออเข้าไปที่แปลงกล้วยนะครับ ก่อนกลับบ้านเราก็จะปล่อยน้ำออกจากแปลงนี้ ให้ลงน้ำน่านไปนะครับ เพื่อที่น้ำจะได้ไม่ขังนี้ทั้งคืนโอเค ทีนี้ เราไปเดินดูแปลงล่างกันดีกว่า ว่าเขาท่วมเฉอะแฉะได้ประมาณไหนนะครับ แต่กี้ผมเห็นแล้ว มีทางเดินฝั่งหนึ่งที่ยังพอเดินได้นะฮะนี่ครับ น้ำก็จะระบายลงไปลักษณะนี้นี่ทางเดินฝั่งนี้ยังรอดครับ นี่นะครับ ทางเดินที่ชิดกับรั้วนี่ยังรอดอยู่นะฮะ แต่ว่าทางเดินนี้แคบไปหน่อยเดี๋ยวผมต้องขยายให้กว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเดินชิดลวดหนามมากเลย <laughs> น่ากลัวครับ หวาดเสียว โอเคเราปลอดภัยละ นี่ก็คือช่องระบายน้ำที่ผมขุดไว้นะฮะ ขุดไว้รอบแปลง นี่ครับทางเดินที่ทำไว้ ถ้าสูงประมาณนี้ก็จะยังเดินได้นะครับ นี่เดินได้อยู่ แต่ถ้าเผอิญตรงกว้างๆนี้มันเตี้ยไปหน่อยครับดินไม่พอ ก็เลยเดินไปไม่ได้ นี่ครับ เหมือนน้ำท่วมเดะเลย นี่น้ำก็เอ่อไปเรื่อยๆ เราไปดูกัน ตรงที่ปล่อยลงแม่น้ำน่านนะครับ นี่ครับ ทางเดินทางนี้กว้างหน่อยแปลงมันเทศญี่ปุ่น ที่ปลูกไว้ก็ปล่อยให้ท่วมอย่างนี้เลยนะครับ พอน้ำเยอะแล้ว ซึมลงไปเยอะแล้ว เริ่มพอใจ แล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำน่านไปแบบนี้ นี่ครับ ระบายลงไปน้ำก็จะออกตรงนู้นโอเค นี่ครับ ปล่อยลงแม่น้ำน่านไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปอัปเดตการให้น้ำของสวนริมน้ำของผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ